ครับ สวัสดีครับผม มิตซูพระรามสองนะครับ รุ่งเจริญครับผม ผมที่ปรึกษาการขายมิกนะครับ วันนี้เราจะพามาดูปาเจโร่นะครับปาเจโร่อีลิทว่าตัวนี้ครับเราแต่งอะไรไปมั่งนะครับ เชิญดูครับผม ครับผมตัว Pajero Elite ตัวนี้นะครับ ตัวรถก็คือจะมีในเรื่องของตัวโลโก้หน้ารถมาเลยนะครับผม เป็นโลโก้สีดำตัดกับตัวรถสีขาวค่อนข้างชัดเจนแล้วก็สวยงามมากครับผม ส่วนตัวกระจังหน้าถ้าเป็นตัว Elite นะครับ ก็คือจะได้เป็นกระจังหน้าสีดำมาแล้วครับผม ตัวนี้ลูกค้าเพิ่มเป็นตัวชุดแต่งด้านล่างนะครับ ชุดแต่งตัวนี้ครับ จะครอบทั้งด้านล่างทั้งหมดเลย ซึ่งตัวนี้จะมีไฟด้านหน้า ทั้งซ้ายและขวาด้วยนะครับผม เป็นไฟ แอล อี ดี ตรงนี้เพิ่มเข้ามาให้ด้วยครับผม แล้วก็ Pajero ตัวนี้ครับ ด้านข้างตัวล้อจะเป็นล้อสีดำมาแล้วนะครับ ส่วนข้างๆตรงนี้ครับ ตัวซุ้มล้อจะยังไม่ได้มีมาให้ ซึ่งตรงนี้ก็คือเพิ่มเป็นตัวซุ้มล้อนะครับ เป็นซุ้มล้อทรงศูนย์ เป็นสีดำครับผม จะตัดกับสีดำค่อนข้างสวยงามเลยครับผม ตัวชายประตูทั้งประตูหน้าและประตูหลัง ตรงนี้ลูกค้าใส่เป็นกาบชุดแต่งเพิ่มครับผม ตรงนี้จะทำให้รถดูเต็มขึ้นครับผม ดูสปอร์ตมากขึ้น ถ้าเป็นตัวนี้ครับ ทางเราจะมีบริการก็คือ ตรงนี้เราจะมีร้านชุดแต่งเพิ่มเติมให้ลูกค้าได้เลยนะครับ ส่วนด้านบนตัวนี้ครับจะมีเป็นกันสาดให้ด้วย กันสาดนะครับจะเป็นเข้ารูปตรงรุ่นกับของ Pajero Sport เลย ส่วนตัว Pajero Elite นะครับ ตัวนี้จะมีแค่หลังคา หลังคาก็คือเป็นตัวด้านนี้นะครับ หลังคาสีดำ ราวหลังคาสีดำ ส่วนด้านข้างตรงนี้ครับ จะยังไม่ได้สีดำนะครับผม ซึ่งตรงนี้คันนี้ลูกค้าต้องการเป็นด้านข้างสีดำด้วย ตรงนี้มีก็คือจัดให้ด้วยเลย เป็นแรปครับผม ทำการแรปสติกเกอร์หลังคาเพิ่มเข้าไปให้ด้วยเลยครับผม การแรปตรงนี้รับประกัน สาม ปีนะครับ มีปัญหาอะไรสามารถแจ้งทางมิกและเปลี่ยนเคลมได้เลยครับผม ส่วนมือเปิดประตู ตรงนี้ครับ มือเปิดประตูลูกค้าต้องการให้เป็นสีดำด้วยเลย ตรงนี้มิกก็เลยแนะนำลูกค้าให้เป็นใส่ตัวครอบ เป็นตัวครอบสีดำครับผม ส่วนด้านในก็คือเป็นกันรอยมือเปิดครับผม ตรงนี้ครับจะช่วยในเรื่องของว่าเราเปิดประตูตัวเล็บอะครับ เล็บมือจะไม่โดนกับตัวสีรถ ก็คือตัวรถจะไม่เป็นรอยครับผม เราสามารถป้องกันตรงนี้ได้เลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างและด้านหลังกันดีกว่า ครับผม มาดูด้านท้ายกันนะครับ Pajero คันนี้ครับ ด้านท้ายจะมีในเรื่องของตัวชุดแต่งมาด้วยนะครับ ชุดแต่งตัวนี้ครับจะรับกับด้านข้างและด้านหน้าครับผม จะทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับผม ส่วนด้านหลังนะครับ ตรงนี้จะเพิ่มเป็นตัวโลโก้ Pajero Sport พร้อมกับไฟเบรกด้วยนะครับ ตัวนี้ครับเวลาเบรกจะมีไฟสีแดงขึ้นมาด้วย ก็คือช่วยในเรื่องของความปลอดภัยให้ด้วยครับผม แล้วก็สวยงามยิ่งยิ่งขึ้นครับผม ประตูท้ายนะครับ ถ้าเป็น Pajero Sport นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Pajero จี ที Plus จี ที Premium หรือ Elite Edition นะครับ ตัวนี้ครับก็คือจะได้เป็นประตูท้ายไฟฟ้ามาด้วย ตรงนี้ครับด้านท้ายจะแถมเป็นตัวถาดท้ายมาด้วยนะครับ ตรงนี้ก็คือมิกแถมเพิ่มให้ลูกค้าด้วยเลย ส่วนตัว Pajero นะครับ จอกลางมิกจะมีให้เป็นจอ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วมากับโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจอกลางกันครับผม ครับผม จอกลางนะครับ จอกลางของ Pajero นะครับ ตรงนี้จะเป็น สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วมาให้เลยครับ ติดกับตัวรถมาให้เลย ซึ่งจอตัวนี้ครับ จะทำงานร่วมกับสาย dongle เอช ดี เอ็ม ไอ ครับผม ตรงนี้มิกก็จะมีแถมให้ลูกค้าด้วยนะครับ ซึ่งสาย dongle ครับ เราสามารถเชื่อมแล้วเปิด YouTube หรือเปิด วิดีโอต่างๆ ขึ้นจอกลางหรือจอหน้าได้เลยนะครับ ตรงนี้สาย dongle มิกก็จะมีแถมให้นะครับ ครับผม Pajero นะครับ ที่มิตซูรุ่งเจริญพระรามสองนะครับ เราดาวน์เริ่มต้นเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ หรือลูกค้าจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า สี่ ปีก็ได้ครับผม ลูกค้าสนใจตรงไหนหรืออยากสอบถามตรงไหนเพิ่มเติม สามารถติดต่อมิกได้ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็มิกมีอ่าแคมเปญที่เราจะมาเล่นสนุกกันนะครับ ตรงนี้ครับมิกจะมีคำถามให้ลูกค้าก็คือ Pajero ตัวไหนมั่งนะครับ ที่มีประตูท้ายไฟฟ้าที่เมื่อกี้มิกรีวิวไปนะครับผม ลูกค้าคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ มิกจะมีหมวกของมิซูแจกให้นะครับ ทั้งหมด ห้า ท่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ มิกก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย